Pioneer รุ่นใหม่ออกมาแล้วครับ ขนาด 10.1 นิ้วที่รองรับ Wireless CarPlay และ Android Auto แบบ Official และฟังก์ชันอื่น ๆ ที่มาใหม่น่าใช้อย่างไรไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้มารีวิว Product ใหม่กันแล้วครับ ของค่าย Pioneer ที่เรียกว่ารอมาเป็นปีนะครับ จากตัวที่เป็น 9 นิ้วรหัส 8850 นะครับ แล้วเขาก็รอมาเป็นตัวรุ่นใหม่ขนาด 10.1 นิ้วตัวท็อปที่เรียกว่ารอกันมานานเลยครับและนี่คือรหัสนะครับ dmh-zf9650bt นี่ครับตัวนี้ครับซีรีส์ 9 ก็คือซีรีส์ท็อปสุดของ Pioneer มาตลอดนะครับ เรื่องของคุณภาพฟีเจอร์ฟังก์ชัน เรียกว่ามาครบเลย และเขามาด้วยขนาดจอขนาดใหญ่ที่เป็น 10.1 นะครับ นี่คือใหญ่กว่าเดิมนะครับ แต่เป็นสไตล์ floating เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาเล่ากันฟังนะครับ ฟีเจอร์อันโดดเด่นถ้ามองจากด้านหน้ามันดูง่ายมากนะครับ สิ่งที่จอแบรนด์อย่างเงี้ยครับมีเป็นพิเศษก็คือคุณภาพของตัวเครื่องการใช้งานที่ยาวนาน และก็มีระบบแบบ Apple CarPlay Android Auto ทั้งแบบต่อสายและไร้สายแบบ Official ครับ คืออันนี้ผ่าน license มาแล้วผ่านการ Approve จาก 2 ค่าย คุณมั่นใจเรื่องของการเชื่อมต่อแบบที่เรียกสมบูรณ์แบบของทั้ง 2 ระบบได้เลย มันจะไม่เหมือนกับจอ Android ที่เราใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันจำลองมันขึ้นมาแต่ก็ใช้งานได้นะครับ ทีนี้ก็คือจะมีโลโก้นี้ได้มาที่กล่องเลยเรียกว่าอันนี้คุณได้เรื่องของความมั่นใจเรื่องของสเปคฟีเจอร์ ถ้าเอาง่ายๆครับค่ายรถยนต์ที่มาจากโรงงานนะครับที่มัน built-in มาแล้ว ก็ต้องจ่ายค่า license approve เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันได้ความมั่นใจเรื่องของการใช้งานระบบนี้นะครับ ต่อมาคือมีเรื่องของ HDMI นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกได้ คือต้องบอกก่อนว่าจอแบรนด์ส่วนใหญ่จะไม่มี ฟังก์ชัน YouTube บนหน้าจออยู่แล้ว แต่ว่าพอมี HDMI เนี่ยเราสามารถซื้อพวก Android Stick Google TV Apple TV ต่างๆเนี่ยมาต่อผ่าน HDMI ทำระบบเหมือน Smart TV เราสามารถเพิ่มเติมได้ควบคุมด้วยรีโมทไร้สายนะครับ อันนี้ weblink มาใหม่ครับ อันนี้ผมว่า weblink ตัวใหม่นี้น่าใช้มากขึ้นเดี๋ยวผมพาชมไปดูก็คือ มันสามารถเล่น YouTube ได้เลยนะครับ โดยการที่ลิงก์กับสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีบลูทูธคือพื้นฐานนะครับ LED HD นะครับ ก็คือจอนี้เป็นขนาด 10.1 นิ้วใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ คือปกติของ Pioneer แค่ 9 นิ้ว แต่อันนี้เป็น 10.1 ก็จะมีเรื่องของ resolution ที่แบบ HD คมชัด และตัวนี้นะครับจอแบบใหม่ด้วยก็คือสีสันชัดเจนมากกว่าเดิมนะครับ มี EQ กราฟิก EQ ที่ 13 band นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครเคยใช้ pre ก็อันเนี้ยมันเรียก 13 band สามารถปรับได้ละเอียด และมี Time alignment Crossover ต่างๆด้วยนะครับ เชื่อมต่อกับรีโมทพวงมาลัยได้ รองรับไฟล์ FLAC นะครับ สามารถเป็นวิดีโอเอาอันนี้คือ Full HD อันนี้หมายถึงสามารถรองรับการเล่นไฟล์นะครับ Full HD แต่ว่าหน้าจอแสดงผลที่ HD นะครับ ทางด้านหลังนะครับจะเป็น 2 ฟังก์ชันที่มาใหม่กับรุ่นนี้ คือด้านบนนะครับจะเป็นไฟนะครับเป็น Illuminate ที่สามารถเล่นเป็นเรื่องของฟังก์ชันตามเพลงกระพริบตามเพลงนะครับหรือเวลาบอกนำทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็กระพริบได้ทำเป็น Ambient Light ก็ได้ครับแล้วมีตัวนี้แอปพลิเคชันใหม่ของเขาที่สามารถทำ shortcut ต่างๆ ให้อยู่บนหน้าจอ Adjust ได้ตามต้องการ และควบคุมผ่านจากสมาร์ทโฟนเลย นี่คือฟีเจอร์ใหม่ที่อยู่ใน 9650 นี้ใช้งานน่าสนใจยังไงไปชมกันเลยครับ ตัวจอขนาด 10.1 นิ้วถือว่าใหญ่มากๆนะครับ ก็เรียกว่าคอนเทนต์การมองเนี่ยมันสบายตาและเต็มตามากกว่าจอขนาด 7 นิ้วทั่วไป ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสายตา ฉะนั้นจอขนาดใหญ่มันมองง่ายมองสบาย และนี่คือไอคอนที่ใหญ่มากนะเดี๋ยวผมจะดูฟังก์ชันต่างๆใช้งานนะครับ ทีนี้การติดตั้งเนี่ยเขาเรียกว่า floating เขาจะแยก 2 ชิ้นนี้นะครับ แยกออกจากกันได้ก็คือว่าเวลาประกบเนี่ยมันจะเอาแชสซีเนี่ยเข้าไปใส่รถ เพราะฉะนั้นพวก 1 DIN 2 DIN ทุกคันใส่ได้หมดนะครับ สวมเข้าไปปุ๊บ แล้วก็จะ adjust ตรงนี้ให้มันเหมาะสมกับรถแต่ละรุ่น ก็คือจะยกขึ้นยกลงยืดออกยืดเข้า มันจะปรับให้มันเหมาะกับรถของคุณและได้ตัวจอขนาดใหญ่นะครับแบบนี้เลยครับทางด้านหลังก็มี USB นะครับ มี HDMI แล้วก็มีพวกปลั๊กต่างๆนะครับตัวด้านบนนะครับรุ่นนี้มีปุ่มกดด้วยนะ อันนี้ให้ดูเล่นๆ ปุ่มกดบวกลบนะครับ มีปุ่ม mute มาให้ด้วย แต่ผมว่าจริงๆเนี่ยเราทำ shortcut ด้านหน้าก็ง่ายกว่าครับ นี่คือดีไซน์ของแบบ floating ครับ ฟังก์ชันแรกหลายคนอยากได้ครับ นี่คือ Apple CarPlay และ Android Auto ที่ตัวนี้รองรับส่วนของไร้สายและก็ต่อสายครับ ก็คือการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ แล้วใช้งานแผนที่นำทาง โทรศัพท์ ฟังเพลงด้วย GUI หรือดีไซน์การกดที่ง่าย ในขณะขับขี่ ปุ่มใหญ่มองง่ายสบายตา ซึ่งแตกต่างจากการใช้สมาร์ทโฟน หลายๆคนคงชินในการเอาตัวนี้ไปหนีบ ผมว่าโอเคใช้งานได้แหละ แต่บางทีก็จะมองจอเล็กบ้าง แล้วก็ต้องหยิบออกมาพิมพ์บ้างนะครับทำอะไรก็ลำบาก แต่ถ้าเกิดแบบนี้คุณจะได้แผนที่นำทางที่เป็นดีไซน์ขนาดใหญ่ และมองง่ายในขณะขับขี่ อันนี้ผมจะเริ่มต้นจากตัว Apple กันก่อนนะครับ ก็คือในส่วนของ Apple CarPlay จริงๆ การต่อตรงนี้เรียกว่าต่อแบบไร้สาย แต่ถ้าเกิดต่อสายก็แค่เสียบ USB เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ ตัวไอคอนนี้ก็จะสว่างขึ้นมา พอกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีเมนูไอคอนที่เป็นแบบเราและรองรับแค่แอปพลิเคชันบางตัว ถ้าใครอยากจะดู YouTube จะไม่มีกับฟังก์ชันนี้ แต่ฟังเสียง YouTube ได้นะก็คือเป็น GUI อย่างนี้ครับ แอปพลิเคชันต่างๆ มาเริ่มต้นจากแอปพื้นฐานเราใช้กันก่อนนะครับ สังเกตไหมอันนี้มีการพลิบกระพริบอยู่ครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมีการเปิดเพลงไว้แน่เลย นี่ ผมลองหยุดนะ อันนี้คือตัว Illuminate ของเขาคือบาร์ด้านบนที่เป็นการปรับกระพริบแสงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวว่ากัน ผมออกมาในส่วนของการใช้แผนที่ก่อนนะครับ ง่ายๆ แผนที่ปุ๊บอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าแผนที่จะมีขนาดใหญ่มองง่าย clean นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมลองกดออกก่อนเนาะ exit เอาแบบ basic ก่อนแบบนี้เลยนะครับ เป็น GUI ขนาดใหญ่มองง่าย clean คือเส้นมันดูชัดมากครับ เวลานำทางเราสามารถกดตรงนี้แล้วก็ search นะครับ แล้วเราก็ดูที่เราจะไป เช่นผมจะไปนี้ก็ได้กดปุ๊บ มันก็จะปุ๊บ และนำทาง ซึ่งมันเป็น Data เดียวที่มาจากสมาร์ทโฟนเรานะครับ ใช้งานอย่างนี้ได้เลย มองง่ายสบายตานะครับ สมมติถ้าเกิดเราไม่อยากจะพิมพ์บนนี้ หรือใครส่งไลน์มาให้เราอะครับ ผมก็สามารถที่จะพิมพ์บนนี้ได้เลยนะผมลองเปิด Google Map จากเครื่องผม ผมจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ ผมก็ start เห็นไหมครับ มันเป็นข้อมูลเดียวกัน ใครส่งไลน์มาให้ก็กดปุ๊บจะและปิด วาง ขับรถนำทางได้เลยง่ายๆนะครับถ้าเกิดเราจะฟังเพลงก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันเพลง ทีนี้ที่บอกเมื่อกี้ครับ พอเราเปิดปุ๊บมันจะมี light bar ตึ๊ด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 นะครับ แต่ถ้าเกิดมันนำทางเนี่ยมันก็จะมีเส้นบอกซ้ายบอกขวา ซึ่งอันนี้ผมคงไม่ได้มีให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมี insert ภาพของจาก Pioneer มาให้ครับ เพราะเราไม่ได้ขับเคลื่อนที่ก็เลยไม่มีฟังก์ชันนี้ให้ดูเล่นนะครับ มันสามารถกดแสดงผลแบบครึ่งก็ได้นะแบบนี้นี่ครับนี่ สามารถฟังเพลงไปพร้อมกับการนำทางแบบนี้ก็ทำได้ เต็มจอนะครับ มันง่ายมากไอคอนตัวใหญ่เท่าบ้านอย่างเงี้ยครับ มันแบบโหมือมามากนะครับ อยากเล่นอันนี้ก็จิ้ม ครับง่ายเร็วไว เนี่ยใจไหม กดไม่มีพลาดอะอย่างเงี้ยครับ แบ่งครึ่งหน้าจอ เต็มจอแบบนี้ง่ายๆครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็สามารถกดได้เลยครับ หรือว่าจะโทรจากสมาร์ทโฟนของเราก็สามารถเชื่อมต่อ แล้วก็สนทนาผ่านจากระบบเสียงรถยนต์ โดยตัวนี้จะมีไมโครโฟนแยกมาให้ด้วยนะครับ คนใช้ Android กันบ้างนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อแบบไร้สายหรือต่อสายก็ได้ในส่วนของ Android Auto ครับ ก็คือเป็นไอคอนสีฟ้าขาวนี้ กดเข้าไปก็คือจะมีแอปพลิเคชันการใช้งานของเราอยู่นี้นะครับ ก็หลักการเดียวกันคือแผนที่โทรศัพท์ ฟังเพลงเน้นเรื่องความปลอดภัย GUI ขนาดใหญ่มองง่ายเช่นกันอย่าง Google Map นี่ครับ ก็จะมองง่ายตัวใหญ่อาจจะไม่ดีไซน์แตกต่างจาก Apple บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ดูชัดสบายตาเช่นกัน เดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมเช่นกับเป็น Mac Value นี่จิ้มแล้วก็เริ่ม ทุกอย่างมันใหญ่มองง่ายหมดนะครับ ตัวคือมามากครับฟังเพลงผมไปที่เมื่อกี้ผมเปิด Spotify ทิ้งอยู่อ๋อ Apple อยู่ก็แตะอย่างนี้ได้เนี่ย คือไอคอนจะใหญ่นะครับ กดง่าย มีไฟแสดงเหมือนกันนะครับ แบบนี้ แล้วก็สามารถแบ่งได้เหมือนกัน คือสามารถเป็นแบบแผนที่ส่วนหนึ่งและฟังเพลงส่วนหนึ่งซึ่งเนี้ยผมว่าหลายคนก็ชอบนะครับ อยากจะดูจอใหญ่ก็แค่แตะแบบนี้ สามารถทำได้แบ่งครึ่งใหม่ แบบนี้นะครับ สามารถใช้งานผ่านจากตัว ผมปิดก่อน นี่ผมลองปิดออกมา ผมสามารถกดจากฝั่งสมาร์ทโฟนก็ได้ เช่นสมมติใครส่งไลน์มาครับง่ายๆก็เอามาเลยครับปึ๊บแล้วก็เปิด Google Map นี้ผมจะไปไหนดีล่ะ สมมติผมรอบนี้ผมลงไปไม่กลับบางนาบ้าง เนี่ยแล้วก็เริ่ม เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ทุกอย่างก็พร้อมนำทางทันที ก็แค่วางโทรศัพท์ ทีนี้หลายคนบอกว่าปกติก็ใช้ชีวิตกับตัว Google Map แบบนี้ได้ แล้วมันดีกว่ายังไงแค่จอใหญ่เหรอ จริงๆแล้วมันนอกจากคำว่าจอใหญ่มองง่ายสบายตากว่าแล้วมือถือเราก็ทำอย่างอื่นได้เลยครับ เช่นผมจะเปิดดูพิมพ์ลงพิมพ์ไลน์ตอนนี้ผมก็ทำเลยนำทางก็นำทางไป แต่สำคัญคืออันนี้ครับเขาจะมีเสา GPS จากภายนอกที่ติดตั้งเป็นแบบ car grade ก็คือจริงๆแล้วเราใช้แผนตรงนี้ครับ มันมีความแม่นยำสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้จะใช้เรียกว่าดาวเทียมจำนวนหลายดวงมาจับตำแหน่ง ฉะนั้นตำแหน่งของรถเราจะมีความแม่นยำมากกว่า ไปในพื้นที่ที่มีอะไรบดบังประมาณนึงก็สามารถยังมองเห็นได้ และมันใช้งานควบคู่กับการใช้งานจากสมาร์ทโฟนจาก Data มาใช้งานร่วมกันเนี่ย มันจะมีความแม่นยำมากการใช้งานผ่านจากสมาร์ทโฟนครับฟีเจอร์ใหม่ที่มากับจอตัวนี้คือแถบไฟด้านบนที่เขาเรียกว่า Luminous Bar เนี่ยครับ ก็คือมันจะเป็นการกระพริบเล่นนะครับ อย่างนี้ผมเปิดเพลง นะครับถึงแม้ไม่มีเสียงออกมา มันก็ทำงาน ซึ่งตัวนี้มันสามารถไปปรับได้ครับ อยากจะได้ความสว่างความดีไซน์แบบไหน มันสามารถเลือกได้นะ บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่บางคนอาจจะเออมันก็ดูเป็นลูกเล่นให้กับตัวรถยนต์เรามากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปใช้ร่วมกับการนำทาง ซึ่งอันนี้เราไม่ได้เป็นนำทางจริงอ่ะ มันจะบอกแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามันสามารถทำได้ครับ คือตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ที่เกิดขึ้นมา เราสามารถเข้าไปปรับได้นะครับ บอกก่อนว่ามันปรับได้ บางคนอาจจะไม่ชอบจริงๆอ่ะ ก็สามารถเข้าไปปรับนี่ครับ Luminous Bar Setting เข้าไปเลยครับ นี่ก็จะมีความสว่างที่เลือกได้แบบนี้คือผมเปิด 9 สุดก็ไปลดต่ำสุดทำได้นะครับ Guidance ก็คือร่วมกับการนำทางก็สามารถเลือกได้นะครับ มีโหมด 1 โหมด 2 ไปเลือกได้ ปิดมันเลยครับ ไม่ชอบ <laughs> ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดทำเป็น Ambient Light ก็สามารถเปิดหรือไม่เอาก็ปิด พูดง่ายคือเราสามารถไปเลือกได้ตามความชอบว่าเราจะได้แบบไหน แต่ว่ามันก็เป็นลูกเล่นใหม่ที่มากับ Pioneer ในซีรีส์ใหม่ ฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า pxlink ที่เป็นการเชื่อมต่อระหว่างตัวแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดของ Pioneer จากสมาร์ทโฟน และสามารถควบคุมกับตัวจอได้เลยแบบนี้ครับ นี่คือตัว shortcut ที่มาใหม่ของ Pioneer สังเกตไหมครับว่าซ้ายขวานี้มันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้ถึง 3 หน้าแบบนี้นะครับ และมันสามารถที่customize ในแบบของเราได้นะครับ และที่สำคัญคือมันสามารถควบคุมผ่านจากสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะ เช่นผมจะบวกนะ volume ขึ้น ผมเล่นเพลง นี่เล่นละ skip เพลง สามารถทำได้ อันนี้ผมเปิดเพลงเดียวมัน skip ไม่ได้นะครับ ผมเปิด EQ ได้เลยที่เราเซตไว้เป็น powerful มันสามารถลิงก์ได้ และมันก็สามารถที่จะกดตรงนี้ก็ได้ครับ เช่นเราขับรถอยู่กด EQ ไหนเราเลือกได้เลยครับ มันเร็วมาก มันง่ายนะครับ แบบนี้ FM ยังได้ครับ สามารถเลือกได้ทีนี้สมมุติถ้าเกิดผมอยากจะ adjust มันล่ะลองดูนะฮะ adjust มัน เราดูทำที่ตรงนี้นะครับ ผมจะเข้าไปที่ตัวนี้ แล้วก็ edit มัน ผมจะลองเอาสักอันหนึ่งออกก่อน เช่นผมเอา powerful ออก ลบทิ้งไปเลย และผมจะเพิ่มอันใหม่เข้ามา ผมเลือกเอาเป็น เนี่ยจริงมีให้เลือกหลายแบบนะ เลือกได้ครับ มีทั้ง Source Radio Preset Audio Control EQ App มันสามารถเลือกได้เยอะมากก็ไปลองเลือกว่าชอบแบบไหน เช่นสมมติผมชอบแบบอ่ะกลางคืนมืดผมใส่เลยนะครับ แล้วผมก็ done มาแล้ว ไอคอนโดดไปแล้วนะลองใหม่นะอีกอันหนึ่งนะ ผมลองบวกใหม่ ผมลองเอาสักอันหนึ่งเข้ามา เช่นผมอยากได้ซอสที่เป็นHDMI กด done มาแล้ว นี่ครับไอคอนมาแล้ว ฉะนั้นเราสามารถ adjust ทุกอย่างที่เราต้องการใช้บ่อยๆ ประจำได้เองจากตัวสมาร์ทโฟนลิงก์เข้าไปที่จอ ทีนี้ฟังก์ชันตรงนี้ครับ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า พอเราใช้ CarPlay นะครับโดยปกติแล้ว CarPlay ทุกแบรนด์เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาเดียวๆของมันเลย แต่ว่า Pioneer จะมีความพิเศษมาเสมอก็คือตรงนี้ครับเล็กๆ กดปุ๊บมันจะขยับ แล้วก็ย่อลงเอา shortcut เมื่อกี้มาอยู่บนหน้าจอพร้อมกับ CarPlay ฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ shortcut ไหนบ่อยๆเนี่ยเราสามารถ adjust เก็บไว้ได้อย่างนี้ แล้วก็สามารถใช้การฟังเพลงนี่ฟังเพลงอย่างนี้อยู่นะ อยากจะเพิ่ม volume ลด mute นี่ได้หมด EQ ผมเซตไว้ 3-4 แบบก็เรื่องของพี่ก็กดเลยนี่ทำแบบนี้ มันสามารถเลือกได้ง่ายๆครับจากตัวฟังก์ชันใหม่นี้ครับสำหรับคนที่อยากดู YouTube บนจอตัวนี้กันบ้างครับ จะมี 2 ฟังก์ชันง่ายๆที่เชื่อมต่อได้เลยจากตัวเครื่องคือ weblink ครับ ตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และดาวน์โหลด weblink เข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆปุ๊บ คุณก็สามารถที่จะลิงก์เข้ามาส่วนนี้ดู YouTube แบบนี้ได้เลย กับ 2 คือ HDMI เดี๋ยวว่ากันนะครับ อันนี้กันก็คือเราสามารถเข้าไปดูอย่างเงี้ย Music กด Play เล่นเลยนะครับ MV เล่นแล้ว ง่ายๆ สามารถทำงานแบบนี้ได้ แต่ถามว่ามันง่ายเร็วไวเท่ากับจอ Android ไหมผมคิดว่าไม่ขนาดนั้น เรียกว่าเอามาใช้ทดแทนแล้วกันพอโอเคก้อมก้อมแก้มแก้มนะครับแก้เซ็งได้ประมาณนี้นะครับ ลองดูเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะครับ สมมติผมจะไปทางฟิล์มแอนิเมชันมันก็มีหลายอันให้เลือกเนี่ยการ scroll ก็ประมาณนึงแต่ถามว่ามันก็โอเคนะเนี่ย ดูได้เลยง่ายๆแบบนี้ สามารถทำได้ แต่ถ้าจะถามว่าแบบไหนง่ายกว่า ในความเห็นผมผมคิดว่าการเชื่อมต่อด้วย HDMI นะครับกับกล่องภายนอกเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะ แล้วมันก็ควบคุมผ่านจากรีโมทถึงแม้ควบคุมผ่านจากหน้าจอไม่ได้ แต่ผมว่ามันสะดวกดีก็คือสามารถใช้พวก Google TV Android TV หรือ Apple TV ก็แล้วแต่ต่อผ่านพอร์ต HDMI แบบนี้นะครับพอต่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถควบคุมด้วยรีโมทคือหน้าจอมันจิ้มไม่ได้ครับ แต่ว่าพวกนี้มันก็ทำงานง่ายเหมือนสมาร์ททีวีเช่นสมมติผมจะดู YouTube เนี่ยผมก็สามารถกด shortcut จากรีโมทได้เลยง่ายๆปั๊บเข้าให้ ก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับเราสามารถที่จะกดค้างแล้วก็สามารถพูดคลิปที่ต้องการได้เช่นผมอยากกดงี้ ร้องข้ามกำแพง จริงๆมันก็ง่ายนะเห็นไหม แล้วก็ play เลย เนี่ยผมก็กด play เล่น มันง่ายมากๆในขณะขับขี่แบบนี้ก็สามารถดูคอนเทนต์เลย และเรายังสามารถกดนำทางนะครับ ถ้าเกิดเราเชื่อมต่ออยู่ก็สามารถใช้นำทางและฟังเสียงเพลงจาก YouTube ก็ได้นะครับ หรือกดไปฟังอย่างนี้ก็สามารถทำได้ ผมคิดว่ารูปแบบนี้ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดสมมติ 2 อย่างนี้ที่เป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันแบบ standard ของเขายังไม่โอเค จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า CarPlay Box ครับ มันสามารถทำ YouTube บนรถแบบนี้ได้ด้วยนะ กล่องนี้ครับหลายคนเรียกว่า AI Box CarPlay Box Android Box อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือรูปแบบของกล่องที่เอามาเสียบกับตัวเครื่องเนี่ยที่รองรับส่วนของ CarPlay แล้วสามารถใช้แอปพลิเคชันเหมือนจอ Android ได้ เช่น YouTube Netflix ทุกอย่างสัมผัสบนหน้าจอนะครับ ก็คืออันนี้ครับ มันเปลี่ยน CarPlay Standard มาที่กล่องนี้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันอย่าง YouTube ได้เลย ใส่ซิมได้นะครับ หรือแชร์ Hotspot ก็ได้ แล้วเปิด YouTube แบบนี้นะแต่ว่าอันนี้เป็นกล่องรุ่นสเปคล่างหน่อยนะครับและยังไม่ลงทะเบียนก็ประมาณนี้ก็เล่นได้นะครับ ทีนี้แต่ว่าตัวกล่องที่ผมลองตอนนี้ ผมว่าหลาย ๆ กล่องอาจต้องลองทดสอบนะว่าไม่ใช่ทุกกล่องมันต่อได้ ก็คงต้องรอการอัปเดตตัว Pioneer ด้วย แล้วก็ตัวกล่องด้วยให้มันเข้ากันได้ครับอย่างนี้อ่ะผมลองเปิดสคริปต์เป็นเงิน ลองดูเอาอันนี้เลยก็ได้ลองดู นี่เต็มจอก็จบแล้วง่ายๆแบบนี้ครับ นอกจากฟังก์ชันสุดล้ำเมื่อกี้แล้วนะครับ ฟังก์ชันแบบพื้นฐานที่หลายคนแค่อยากได้ก็คืออยากแค่ฟัง FM ใส่thumb drive เพลงบลูทูธเพลง มันก็ทำได้ครับเนี่ยไอคอนมันใหญ่มากนะครับ กดง่ายมองสบายตาติดมือนะครับเนี่ยอยากได้ฟังก์ชันไหนก็กดเอา มีให้เลือกหลายแบบ และมันสามารถที่ทำ shortcut ย้ายเมนูบ่อยๆที่ใช้ประจำมาอยู่ตรงนี้ตำแหน่งแทน ให้เรากดง่ายไม่ต้องเข้าหลายซับซ้อนนะครับ อย่างตรงนี้ครับผมเปิดเมนูไทยแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นตอนต้นว่าเป็นภาษาอังกฤษ ตัวนี้รองรับภาษาไทยและมันอ่านง่าย ตัวอักษรใหญ่ดูช่องมันครับใหญ่กว่านี้ผมอีก มันกดง่ายนะครับติดมือมากนะครับ และส่วนสำคัญก็คือใครที่เลือกจอแบรนด์ก็แน่นอนครับอยากได้เรื่องของคุณภาพตัวเครื่องแล้วฟังก์ชันที่มันดูใช้งานดีแล้วก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือมีระบบปรับแต่งเสียงที่เรียกว่ามาครบเลย ได้คุณภาพเสียงที่เรียกว่าเยี่ยมมากๆครับ ก็คือมันสามารถมีทั้ง Loudness EQ Time Correction นะครับ ตัวนี้ทำแบบ two way หรือ three way ก็ได้นะครับ มีทุกอย่างให้ครบทำ preset มี EQ 13 band มาให้ สามารถปรับด้วยความต้องการจะได้แบบไหนกดเลือกเองก็สามารถทำได้ เรียกว่ามาครบทุกฟังก์ชันการใช้งานครับ นี่คือฟังก์ชันใหม่ล่าสุดที่อยู่ใน Pioneer ตัวท็อปล่าสุด 10.1 นิ้ว dmh-zf9650bt ครับ เรียกว่ามาสุดมาเต็มเนี่ย หลายคนอยากทราบราคาใช่ไหมครับ ประมาณ 32,000 บาทครับ เรียกว่าอยู่ในกลุ่ม High End เทียบชั้นกับ Alpine หรือ Kenwood ได้เลย ก็คือเรียกว่าใครชอบแบรนด์ไหนก็สามารถไปจับจองได้ แต่ถ้าเกิดฟังก์ชันฟีเจอร์ประมาณนี้ แต่อยากได้ถูกกว่านี้ Pioneer ออกซีรีส์ใหม่มาพร้อมกันนี่ครับ 9 นิ้วตัว 7650BT นะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปแยกถัดไป ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าตัว 9 นิ้วที่เป็นราคาย่อมเยาแบบ 20,000 เนี่ย มันทำงานอะไรได้บ้างก็ตามไปชมคลิปต่อไปได้ครับ ที่ร้านของเรานะครับจะมี Pioneer หลากหลายรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานของคุณแน่นอน แต่เราไม่ใช่มีแค่ Pioneer ครับ เราจะมี Alpine และ Kenwood ที่เป็นกลุ่มจอแบนถ้าเกิดใครจะได้จอแบนแบบครบๆ ให้มาหาเราที่ Humming Car Studio ครับ แต่ถ้าเกิดจะได้จอ Android เราก็มีเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราขายทั้ง 2 แบบที่เรียกว่าเอาไว้เพื่อตอบโจทย์การใช้งานคุณอยากได้แบบไหนให้มาหาเราครับ ร้านอยู่บนถนนชนินครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe สวัสดีครับ